บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
ก้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงลูกฟูกผู้หญิงนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ค่ะ
จ้ะ
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนร้อยตัวบวกลบค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบห้า บาทจ้า
อ่าเปิดมาก็แกร็บมาเลยค่ะพี่นางค่ะเป็นแบรนด์แกร็บมาเลยนะคะต้นทุนสี่สิบห้าบาทลูกค้าจ๋ามีแกร็บ
ป๊าบ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแชปตามมาลูกค้าค่ะป้า
หลากหลาย
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าแนะนำเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มองหาเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานผ้าลูกฟูกแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นกางเกงขายาวผ้าลูกฟูกผู้หญิงค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขามีคละมาอยู่ในนี้นะคะ จะเป็นกระบอกเล็กค่ะ เป็นขาแบบว่าขาม้านะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นขาเดฟนะคะ
ค่ะ
มีคละมา แต่ยังคงเน้นที่เนื้อลูกฟูกนะคะ
อ่าถูกต้องค่ะลูกค้าค่ะป้าไปขายเท่าไหร่ดีคะพี่นางค่ะต้นทุนสี่สิบห้าบาท
ร้อยเก้าเก้าได้ไหม
เนาะ
ร้อยเก้าเก้าก็ได้นะ
น่ารักน่ารักนะคะ
แต่ลูกค้าจ๋าอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะบางพื้นที่นะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าบางพื้นที่บางตลาดนะคะ อาจจะได้ราคาที่ซอฟต์กว่านี้ หรือว่าราคาที่สูงกว่านี้
ใช่
แต่ส่วนใหญ่กางเกงอะเห็นร้อยเก้าเก้าอะค่ะลูกค้าโดยป่ระมาณการนะ
ใช ค่ะ อ่าร้อยเอาง่ายๆร้อยห้าสิบ
ค่ะ
up
ก็ได้
ร้อยห้าสิบ up สองร้อยกว่าก็มี
ค่ะ ก็ได
อ่ะอ้ย่างแชปนะคะแชปก็ได้สองร้อยห้าสิบก็ได้นะลูกค้าค่ะขายน่ารักน่ารักสองร้อยห้าสิบก็ได้เพราะว่าเขาเป็นงานแบรนด์นะค่ะ
ค่ะ ใช แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต่อด้วย ซี เค ค่ะเป็นใครค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทได้ ซีเค
ค่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทได้หลากหลายแบรนด์ยี่ห้ออยู่ในนี้
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีมีคละมานะ เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีมีคละมา
ค่ะ
เป็นโทนสีดำสีน้ำตาล สีเทานะคะ ลูกค้าจ๋าสีเลือดหมูนะคะ สีแดงนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ
ป๊าด
ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ามีคละมาให้เลยนะคะ
สีนี้คือสดมากค่ะพี่นางค่ะ
ป๊าด
มีใครให้สดกว่านี้ไหมคะ
ค่ะ
สดกว่านี้ก็ปลาที่ตลาดแล้วค่ะลูกค้าค่ะปลาดอุ้ยสีในกล้องอาจจะแบบ drop ๆลงนิดนึงลูกค้าค่ะแต่สีจริงคือ
ค่ะ
สดมาก
สดมาก
สดสดลูกค้าค่ะป๊า
จะสีส้มหรือสีแดงดี
ด แดงแดงส้มๆเนี่ย
แดงส้มได้ไหมคะ
สวยมากลูกค้าค่ะ
ป๊าดอ่ะ Calvin Klein ตัวที่สามต่อเนื่องกันเลยลูกค้าจ๋า
ป๊า ด พี่นางซีเคอีกแล้วเหรอคะ
ใช่พี่เจอสามตัวแล้วนะลูกค้าจ๋าต่อเนื่องกันเลยลูกค้าจ๋าสวัสดีวันนี้วันสิ้นเดือน
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้วันอันนั้นไหมฮาโลวีน
วันอะไรเอ่ย
วันฮาโลวีนไหมวันผีผีนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้ใครไปปาร์ตี้ที่ไหนหรือเปล่านะคะลูกค้าจ๋าอ่ะก็แบบว่า
อ่า ว้าย อ่า
สินค้าของบัคเรานะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ
ค่ะ โอ้ เยอะมากลูกค้าค่ะหลายร้อยรายการบอกเลย
ใช่ ค่ะ
และ บอกว่าคุ้มมาก
คุ้มจริงค่ะ
จะบอกว่าคุ้มจริง คุ้มจริงทุกรายการลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกรด A ตรงไหนเราแจ้งเกรด A
ใช่ค่ะ
อันไหนเกรด B เราแจ้งเกรด B นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เกรด A อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเกรด B เสียหายประมาณ
ใช่ค่ะ
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
อ่ะซีเค นะคะ
ป้า ดอะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับกระสอบนี้พ่อค้าแม่ค้าที่สนใจสามารถ
จ้ะ
ซี เอฟ เข้ามาได้ ชอบกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยได้ตามรีวิวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าหรือสายลุ้นค่ะ เราก็มีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเรามีเป็นกระสอบใหม่ราคาเท่ากันนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนร้อยตัวบวกลบเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วอ่ะจอห์นนิวยอร์ก จอห์นนิวยอร์กก็มีมาลูกค้าขาหลากหลายแบบเลยราคาเท่าไหร่นะคะพี่นางอีกรอบ
ค่ะ ใช่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
สี่พันห้าร้อย นะคะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิดแน่นอน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สุดคุ้มลูกค้าจ๋า สี่พันห้าร้อย นะ เป็นมือสองคัดเกรด
จ้ะ
A ของบัคเรานะคะ
ถูกต้องค่ะ
อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าค่ะ ซื้อกี่กระสอบเอ่ยหกกระสอบ
ได้ค่ะ
ห้ากระสอบห้ากระสอบพอ
หกห้าห้า
ห้ากระสอบนะคะ ได้ส่วนลด
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทพร้อมเป็นสมาชิกบัคทันทีนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ แล้วค่ะ สิบได้ไหมคะ
อ่าเพิ่มอีกนิดหน่อย
เพิ่มอีกนิดหน่อย
อีกนิดหน่อยได้ราคาพิเศษทุกกระสอบเลย
ค่ะ
ลดทุกลูก
ค่ะ
เอาเป็นว่าลดทุกลูกทุกกระสอบคุ้มมากลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีหลากหลาย step นะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรานะคะ
ใช่ค่ะ
มีหลากหลาย step ลูกค้าซื้อครบ สองหมื่น นะคะ ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเราเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
หรือลูกค้าจะซื้อเป็นเซ็ตก็ได้นะ เป็นเซ็ตสิบกระสอบนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขยับขึ้นมาอีกนิดนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋า หรือลูกค้าจ๋า
หรืออีกแล้วคะพี่นาง
เหมาไปหมดเลย
อ่าเซ็ตราคาเหมาไปอี
ใช่
ก
ค่ะ ลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มไปอีกค่ะ ลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้ว แนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะค่ะ
อาถูกต้องค่ะพี่นางค่ะสุดคุ้มอ่ะลูกค้าค่ะ อยากลดเองก็ได้หรือชอบสไตล์ตามรีวิวนี้เลยก็ได้รับรีวิวนี้เลยก็ได้หรือกระสอบใหม่ก็ได้ลูกค้าค่ะสุดคุ้ม
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่แล
คุ้มหมดส้วยหมดลูกค้าค่ะ
ว ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ารายการสุดท้ายของวันนี้ ลูกค้าจ๋าเราทิ้งท้ายด้วย
จ้า
กางเกงขายาวผู้หญิงผ้าลูกฟูกค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เป็นผ้าลูกฟูกนะ แต่เรื่องโทนสีนะคะ ลูกค้าจ๋ามีมาให้หมดเลย โทนสีสันแบบว่าเจ็บจี๊ดก็มา สีสันแบบสุภาพก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาให้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะอุ้ยคุ้มอ่ะ
คุ้มจริงค่ะ
คุ้มมาก สี่พันห้าร้อยบาทลูกค้าค่ะอาสายวินเทจ
ค่ะ ค่ะ
แนววินเทจวินเทจหน่อยลูกค้าค่ะน่ารักเลยสวยเลยนะค่ะ
จ้า ใช ค่ะลูกค้าจ๋าทรงขามีคละมานะ
จ้ะ
กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาบานนะคะมีคละมาให้เลยแบรนด์ยี่ห้อของเขาก็มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคละมาให้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ค่ะค่าไซส์มาให้นะคะลูกค้าค่ะ
แผ่นดินไหว
S M L นะคะประมาณนี้ เอ็กซ์ แอล ไม่ค่อยเจอเนาะ
ใช
มี่บ้างมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
S M L นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋ากางเกงหมวดนี้ใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเด้อลูกค้าจ๋าคือต้องมีอ่ะเป็นกางเกงที่แบบว่าเป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าแนะนำเลยนะราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นคุ้มมากแล้วได้เป็นงานเกรด
ค่ะ คุ้มจริง
A ด้วยนะคะ
อ่า อ่ะให้เร็วให้ไวเลยลูกค้าค่ะรีบๆกันเลยลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ เมื่อกี้ก็ลอฟอันนี้ก็โอนาวีค่ะลูกค้าจ๋าป้าแบรนด์แหม
อ่ะ ป๊า ด อ่ะตามพี่นางไปติดๆค่ะโอนาวีเหมือนกันค่ะ
อะไรคะ ป้าแบรนด์
โอนาวีมาอีกค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะ
ค่ะ คุ้มจริงๆลูกค้าโอนาวีก็มาอ่าอะไรนะคะ ซี เค ก็มีลูกค้าจ๋าป้าหลากหลายใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ลอฟก็มาเชฟก็มาลูกค้าค่ะอ่ะล่าสุด
ค่ะ
บานาน่าค่ะ
ป้า
บานาน่าก็มีมาลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เจอไปนะลูกค้าจ๋าหรือบางตัวที่เราไม่ได้เอาให้ดูนะคะก็ยังคงเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะลูกค้าจ๋าก็มีแท็กติดมานะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะอ่ะลอฟอีกรอบค่ะพี่นางค่ะ
ปาด
ป๊า ดแบรนด์มาเยอะนะ
แบรนด์มาเยอะมาก
แบรนด์มาเยอะลูกค้าค่ะสุดคุ้มมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้สวยๆยั่วๆนะคะสามารถ
จ้ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
อ่าป๊าดรีวายพี่นางค่ะ
ป้า ดรีวายก็มา
จะจบอยู่แล้วเราจะไปแล้วจะเจอรีวาย
ใช่แล้ว
รีวา ยรีวายนะคะ
โอ้โห นะคะลูกค้าจ๋ารีวายก็มาลูกค้าอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเราก็ประมาณการคร่าวๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงขายาวผ้าลูกฟูกผู้หญิงนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ นะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจำนวนร้อยตัวบวกลบตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะมักจะเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามไปอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ